สวัสดีครับ
ก็สวัสดีครับ ผมโต้งจากช่างหินอ่อนสยามนะครับ
ครับ
แล้วก็ผมก็อยู่กับพี่
สมยศครับ
สมยศนะครับ ก็คือวันนี้เรามารีวิวโต๊ะ ที่เรา
ก็พอดีลูกค้าเขาอยากได้แล้วเราก็เลยทำตามสิ่งที่ลูกค้าต้องการ
สร้างขึ้นมา
แต่ก็ดีใจนะพอดีลูกค้าก็โอเคอยู่ ประทับใจอยู่
วันนี้มาส่ง
มาส่ง
นี่ก็คือบ้านลูกค้าแหละ ก็ขออนุญาตเขา
ใช่ใช่ใช่
ครับ
ก็ต้องขอบคุณลูกค้าด้วยแหละเพราะว่า ให้เราทำผลงานมาให้เนาะ จริงๆเราก็ทุกอย่างเราก็ทำด้วยใจนั่นแหละ อยากให้ลูกค้าประทับใจทุกอย่างแหละ ทีนี้ก็ว่า ก็ยังเดี๋ยวมีสินค้า <laughs> ตัวใหม่ ลูกค้าให้ทำต่อ
ก็ ประทับใจได้ทำต่ออีกหนึ่งชิ้น
ได้ทำต่อ
คือก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน
จริง คล้ายๆคล้ายๆอย่างนี้แต่นั้นจะเป็น
ใช่ไหม
ทรงคล้ายๆอย่างนี้ ซึ่งจะอันนั้นจะเป็นหินที่อีกแบบหนึ่ง
คืออันนี้เลยคือเราทำไงพี่
อันนี้เราเข้า45จริงๆอ่ะมันเป็นงานที่ลูกค้าแกอ่ะ แล้วเดินไปเดินมาเพื่อ <laughs> ก็เนี่ยไอตัวเนี้ยมันเป็นงานที่แบบว่าลูกค้าเนี่ยก็มีสินค้าอยู่แล้ว แล้วแกก็อยาก
มีหินอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วแล้วก็อยากให้ทำซึ่งเหลือมันก็ไม่รู้จะไปทำอะไรอะเนาะ ไปซื้อก็แพงอันนี้แพงนะไม่ใช่ถูกนะ
ใช่ แพง
แพงมันเป็นตัวใหญ่ ก็เลยว่า
แล้วก็มาปรึกษาเราว่าทำแบบนี้ได้ไหม
อืม อืม
เราก็
เราก็จะ
จัดขนาดให้เลย
ใช่ใช่
แล้วก็หินแผ่นนั้นก็คือใช้ได้ทั้งหมดเลย
ใช้ได้ทั้งหมดเลย
ใช่ ตัดผิดนี่เป็นไงครับ
ก็
งานเข้า
หน้าเหลืองไป
<laughs> ต้องทำให้เป๊ะพอดี
<laughs> ไม่เป๊ะเป๊ะ
ใช่ ก็จะออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้เลยครับเนี่ยฮะ
อืม จริงอย่างนี้เราก็ทำนะถ้าเกิดมีงานให้เรานะ
หน้าตา ก็ ถ้าตั้งในบ้านก็สวยเลยเนาะ
จริงๆใช่
สวยเลยครับ
ใช่
อันนี้ลูกค้าเขาอนุญาตให้เรามารีวิวครับ
ต้องขอบคุณลูกค้าอย่างมาก
ขอบคุณลูกค้านะครับ ก็ ขอขอบคุณลูกค้าที่
ที่ให้โอกาสเรา
ให้โอกาสเราเนาะ
ให้โอกาสเราแล้วทำพอดี
ช่างหินอ่อนสยาม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เราก็จะทำดีๆ สร้างผลงานต่อไป
ใช่
ส่วน ไงพี่ ถ้ามีคนชอบเนี่ยก็สั่งเราทำปะ
ได้เลย
ทำเพราะว่างานนี้ละเอียดนะ
ใช่เราต้องใจเย็นต้องใจเย็นกับมัน
เร่งไม่ได้นะเนี่ย เร่งไม่ได้เลย
ใช่ต้องใจเย็นเพราะว่าบางอย่างเรามาเงี้ยเราอยากให้มาแล้ว
ต้องใจเย็น
ถูกใจอ่ะถ้าเกิดมาแล้วมีปัญหาบางทีเรา ก็ไม่โอเคนะ
เราดูก่อนต้องผ่านไม่ผ่านแล้วก็ไม่ส่งอ่ะ
ต้อง ต้องต้องต้องโอเค
ครับ
อ่ะ
โอเคก็คลิปนี้ใครสนใจ
ตอนนี้รีบหน่อย
คลิปนี้ใครสนใจก็
<laughs> รีบหน่อย ติดต่อ
ติดต่อช่องทางติดต่อเรามี แล้วก็
ครับ
โทรมาปรึกษาได้ โอเคครับคลิปนี้ก็
ได้ครับได้ครับ
ไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ